สวัสดีค่ะ มื้อนี้ส่องอิสานคันแท้มื้อนี้สิมาปลูกผักบุ้งเด้อจ้ะ มาปลูกผักบุ้งอันนี้แก้วน้ำเพิ่นนี่
ผักบุ้งแก้วอันแนวใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะเนาะ
แนวใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เย็นตาโฟนั่นหวะ สิมาปลูกเบิ่งสิได้ผลสำเร็จบ่เด้อจ้ะเด้อนี่ ข้างหน้า
กำลังปลูกครั้งแรก
กำลังครั้งแรกไปซื้อพันธุ์มามื้อเช้านี่
จักบาทแล้วนะเบิดนั่นน่ะจ้ะ
เบิดนี่ 160
โอ้ บ่แพงเนาะ
บ่แพง
ถ้าก็ลงทุนบ่หลายเด้ผักบุ้งแก้วนี่
ลงทุนบ่หลายปานใดแล้ว แต่ว่าเบิ่งสิเป็นจะไดบ่เด้อ สิ
เห็นแต่ว่าเพิ่นปลูก
เห็นว่าแต่เพิ่นปลูกก็สิมาปลูกคือเขา สิเป็นจะไดน้อเจ้าของมาปลูกนี่ นี่มันกำลังมีฮากอยู่ว่านี่ นี่ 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 นี่ฮากมัน เฮาก็ปลูกมิดลงให้มันฮอดนี่ ให้มันได้ฮากมันได้อันนี้ มันมีฮากอยู่นี่ นี่
โอ้ หม่องนี้เนาะ
ฮากมันเวลาเฮาปลูกเฮาก็ปลูกให้มันลงดินฮอดนี่แน่นี่ ถ้ามันมีสองขอเฮาก็นอนลงแน่นี่ นี่จังซี่ มันยาวสิเฮาก็นอนลงแบบนี้ เอานี่ เอาดินถมให้มันได้เบิดนี่ นี่มันก็สิได้เกิด ไปซื้อเขามามื้อเช้านี่ บ่ค่อย เขาว่าบ่ค่อยงามปานใดดอก มันหน้าแล้งอยู่เขาว่า
ตื่นไปแต่ตี 4
ตื่นไปตั้งแต่ตี 4 ย่านบ่ทัน น้ำบ่มีอีกต่างหาก
<laughs> เบิ่งดินะว่าขาดตลาดแค่ใดวะติ
เบิ่งขาดตลาดแค่ใดนี่ หาจนว่า
ต้องปลูกได้นี่ ต้องปลูกได้
ต้องปลูกได้นี่ ปลูกไว้ บัดละหาประสบความสำเร็จคือเพิ่นอยากปลูก
ถ้าคอยมา พี่น้องถ้ามาคอยติดตาม EP ต่อไปเรื่อยๆว่า
จ้า ว่ามันสิเป็นจังได
ว่ามันสิเป็นจังได ส่องอิสานคันแท้นี่มันสิปลูก
อีสานคันแท้นี่สำเร็จบ่นี่ นี่ฮากเพิ่นนี่ก็งามอยู่เลยนี่ แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นผักบุ้งหน้าแล้งเนาะ
แต่ว่าตะกี้เนาะ แบบเคยเอามาปลูกเล่นๆว่าปลูกให้หมูกินเนาะ ก็งามแท้ได้ล่ะ บ่ได้คิดว่าสิปลูกขายหลายๆนำเพิ่นนะ ปลูกให้หมูว่าซั่น กลางปลูกง่ายเด้ งามอยู่
ตอนนี้ก็ว่าหน้าแล้งมันบ่มีแม่นหยังเฮ็ด
มันเฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าแล้วเนาะ
ติดห้วยนี่ ติดน้ำเลยนี่ ก็เลยสิลองเอาผักบุ้งมาปลูกนำเพิ่นเบิ่งนี่ มันสิเป็นจั่งใดนี่ สิคือบ่นี่
นี่เฮาก็เตรียมเครื่องสูบน้ำอะ
เตรียมเครื่องสูบน้ำแล้ว
ต่อจากห้วยไปเลยง่ายๆ สบาย
ๆ ไกลๆ สามวา
สามวา
รวมตั้งแต่ทางแวบบ่าเดียว
อะไรหม่องนี้เป็นถนนเลยจ้ะนี่ ถนน นี่ก็ฮอดนาเฮาจ่อย จ้ะ ปูนพุ่น ไร่หนึ่งเนาะ
ไร่หนึ่ง แถวนี้เพิ่นก็เอิ้นวังน้ำคำ
พุ่น ทั้งข้างพุ่นปลูกอิหยังเกาะแม่
ปลูกบักอื้อ
แล้วทั้งข้างพุ่นก็ปลูกบักอื้อเด้อค่ะ
ปลูกบักอื้อ ปลูกบักแพง แล้วก็ปลูกบักบวบ
ที่เคยถ่ายลงให้เบิ่งเทื่อหนึ่งว่าเฮามาไถอะเนาะ ช่วงนั้นน่ะ ที่ว่า
รถไถมันไถบ่ได้
รถไถมันไถบ่ได้ แต่พอดีว่าช่วงมื้อที่รถไถเพิ่นมาไถ เฮาบ่ได้มาเก็บภาพให้เบิ่ง แต่นี่ล่ะค่ะนี่
มันมา มันก็มา
นี่ นี่ นี่
มันมาเห็น มันก็ว่ามันไถได้ มันละ
เขาก็ไถไปแล้วนี่ล่ะค่ะนี่ นี่แหละไถแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เท่าใดนะ ค่าไถเบิด
2,800
ค่าไถ 2,800 นั่นค่าไถ 2,800
เทิงไถเทิงตีดิน แล้วก็เทิงเฮ็ดแปลงให้ 2,800
2,800 แล้วก็ค่าเม็ดบักอื้อ
เม็ดบักอื้อ 200 ซื้อไปแล้ว ปลูกไปแล้ว เกิดแล้วค่ะ
เกิดแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายพาลงไปเบิ่งล่ะค่ะ ว่ามัน อันนี้
บักอื้อพันธุ์หน่วยน้อยๆ บ่แม่นบักอื้อกินหน่วยแก่ บักอื้อกิน
โอ้ บักอื้ออ่อน
เออ กินบักอื้ออ่อนนั่น ซื้อพันธุ์บักอื้ออ่อนมาปลูก
เดี๋ยวค่อยติดตามให้ได้เด้อจ้ะ ช่องน้องใหม่ เฮาสิพาเฮ็ด
แท้
เกษตรเนาะ พาทำเกษตรว่า
จ้ะ
ลงทุนเท่านี้ ได้เท่านี้ ผลผลิตสิได้บ่ แต่ว่าก็บ่จักได้ว่าเฮาบ่ได้อ้อมเนาะ ก็จักงัวสิเล่นบ่
โอ้ย เมื่อวานนี้งัวน้อยมายำบักอื้ออยู่บ่อนนั้นน่ะ ในหุมน่ะ มันเห็นเย็นว่าคือ อุทางสูบน้ำใส่บัดอุทางมันเย็น เฮาก็ปลูกแล้วเฮาก็
เฮารอมันเกิดจักมื้อ
ประมาณ 7 มื้อนี่แหละ
ประมาณ 7 มื้อ โอ้
7 มื้อเฮาก็จะค่อย
มาสูบน้ำใส่อีกเทื่อหนึ่ง
บัดนี้มันงามแล้ว เฮาก็ตะเลิดเลยบัดนี้
ตะเลิดไปใส่
สูบใส่ตะเลิดว่าบัดนี้ให้มันมีน้ำว่าบัดนี้
อ๋อ บางแม่ อันนี้บางเจ้าเพิ่นปลูกแบบแห้งเนาะแม่ แม่นบ่
ของเฮานี่แบบแห้งอยู่ แต่ว่า โอ้ย แบบน้ำอยู่ แต่ว่าผักบุ้งเฮามันเป็นผักบุ้งที่เอาซื้อยอดมานะ เฮาก็ต้องให้มันเปียก ก็ปลูกไว้ให้มันติดฮากก่อน จะค่อยใส่น้ำแหม
อ๋อ
มันจะสิบ่เปื่อย
อ๋อ คืออันนี้เฮาเฮ็ดในพื้นที่มันดินมันชุ่มไว้จังซี่ซื่อๆ
ชุ่มไว้
ชุ่มไว้แล้วเฮาก็ปักชำมาแหละ
ปักชำ
พอเขาเกิดแล้วเฮาจังค่อย เพราะว่ามันติดฮากซั่นเถาะ
พอถ้าติดฮากเฮาก็เอาน้ำลงไป
เอาน้ำลงแบบท่วมเลยติบัดนี้
ท่วมเลยบัด
จ้างบัดนี้
จ้าง
เก็บบ่เบิดจักเทื่อเลยเขาว่าผักบุ้งนี่ เออ
เขารอเบิ่งว่าผลผลิตมันสิเป็นแบบใด ซาเขา
ซาเขา
ของเด้อ
ซาเขานั่นเก็บบ่หวาดบ่ไหวเด้ เก็บบ่ทันเด้
เขาว่าหันหลังยอดมันเกิดล่ะ
เออ หันหลังกองมันเกิดล่ะ อันนั้นเขาเด้
เออ อันนั้นเขาเด้อ บัดนี้บ่ซาเจ้าของเด้อบัดนี้
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งคอยเบิ่งวิธีปักชำเนาะคอยเบิ่งวิธีปลูกวิธีปลูกวิธีปลูก
วิธีปลูกมือใหม่มือใหม่
มือใหม่สำหรับใครที่อยากลองปลูกผักบุ้งแก้วยังบ่ทันมีแนวทางโอ้ยก็ปลูกบ่เป็นนี่ก็ค่ะเบิ่งอิสานคันทรีเนี่ยค่ะว่าอิสานคันทรีปลูกเกิดบ่ปลูกแบบใด เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปมันก็สิมีเทคนิคแหละอันนี้เฮาก็ เรียนรู้วิธีมาจากปากต่อปากเพิ่นบอกมา มื้อนี้เฮาก็ได้มาทดลองเองเบิ่งว่า แบบนี้นะแบบนี้มันจังสิได้นะปลูก แต่พันมาได้พันมามื้อนี้คือสิปลูกบ่เบิดนี่ดอกเนาะแม่บ่เต็มดอกเนาะ
บ่เต็มดอก
เฮาก็รอเขาขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเฮาก็ เอาพันธุ์จากเจ้าของนี่แหละแบ่งยอดไปเอาให้มันเต็ม
ใส่งานหน้าเป่งใส่แป้งมันเอา
ได้อยู่ได้อยู่แนวสูบนี่คุณน่ะน้ำก็พุ่งแรงเนาะ ผ่านบ่เครื่องสูบน้ำอ่ะ นายช่าง ฮะ เปรี้ยว ผ่านบ่เครื่องสูบน้ำอ่ะ เอ้าเครื่องสูบน้ำผ่านบ่ เครื่องสูบน้ำเป็นจังไดโอเคบ่ น้ำแรงอยู่ได้อนั่น ได้อยู่เด้อมันส่งน้ำได้ใกล้อยู่เด้อล่ะ ผู้ใดมือใหม่ งบท่านหลาย งบทดลองอะนะ พันกว่าๆเนาะ เครื่องสูบน้ำ พันกว่าๆไปซื้อสายซื้อหยังเองนี่ซื้อสายส่งต่างหาก ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับงบ พันกว่าบาทพูนส่งน้ำได้ใกล้แรงแรงพร้อมได้นะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธีการปลูก รอน้ำให้มัน หลายกว่านี้ก่อนมันน้ำมันเต็มกว่านี้ก่อน
ก็ปลูกแล้ววันนั้น
<laughs> แต่สิทองก็ตาย
ของคาถาก็ให้งามๆเกิดให้ได้ตัดขายคือเพิ่น งามแล้ววันนั้นอ้าว ปลูกบ่ยากเลยสำคัญแต่มันสิเกิดบ่ตอนนี้
ปลูกนั่นแป๊บๆดิ
ปลูกนั้นแป๊ดๆได้ดูแลไปได้จังบ่ทันได้รู้เลยนี่ ละคิดว่างามอย่างเดียวลงไป
บ่ท่านเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะจักมันสิเกิดบ่บ่ท่านห่างแห้งดอก
บ่ทันหางแห้งแล้วเอาพอดีซ้ำนี่แหละ
เอาช่วงว่างซ้ำนี่ก่อน แต่มันห่างมันทีจังไดเดี๋ยวค่อยแก้ไข ลองเบิ่งนี่ก็คือ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี่ก็คือได้ฮู้วิธีทดลองแล้วแหละว่า อัน ต้องแบบใดดีเดี๋ยวเฮาค่อย มีวิธี ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คันถือก็เฮ็ดนำเด้อถ้าบ่ถือก็อย่าเฮ็ดตัวแนวนี้
ถ้าบ่ถือกระบอกเลยนะ
ถ้าบ่ถือก็บ่ ผู้ใดความรู้แน่นในการปลูกผักบุ้งแก้ว
ถ้าบ่ถือก็บอกได้เด้อจ้า
ก็คอมเมนต์เลยว่าติ
เออคอมเมนต์เลยเด้อว่าจังสีบ่ถือได้ยายนี่
<laughs> เจ้าเฮ็ดผิดด้วยนี่ยาย
บ่ได้ขายได้ยายนี่ให้ว่าในเด้อ อากูไปสาดน้ำนะเว้ย สาขึ้นพร้อมเลยเว้ย เดี๋ยวบ่เกิดก็สิได้รู้นำนี่แหละ อาทิตย์หน้ามาเบิ่งใหม่บัดนี้ บ่พอพาบักลาไปซื้อผักบุ้งอีกเนาะ น้ำจะได้นี่ ดินโลมแห้งปัวปะไปดิ ก็เลยต้องเอาถุงมาใส่เลยนะ งามแล้ว
ดีนะมันเห็นงานมันมีหนาม
คันแท้ปูได้เนี่ย
ชีวิตติดคันแทนา ดำหน้าแล้วก็มาดำผักบุ้งตัว อันนี้คือหน้าผักบุ้งเนาะ ทำนาผักบุ้ง
โอ้โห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 
เฮ็ดได้เบิดปี
เอาลงบ่ได้แล้วเว้ยบ่ เอาลงบ่ได้แล้วเว้ย จะกดที่ใช้ไงแท้ หาของลงก่อน นี่นะลูกเด้อ เกิดเด้อ กระแทใหญ่คันแท้ ปักบ่ได้เดี๋ยวก็ปักลงไปเลย อ้าว ลาปูแลให้ใจก่อนละ ปูแลสิไปหากับเขาอีหยังเอาหมดเลย
ผัดหอยลาย
หอยลายเอาใส่
ในขว้างหมดแล้ว
ฮะ
อยู่แล้วในขว้างหมดแล้ว
ผัดหอยลายกับผัดหอยลาย
น้ำมือน่ะเป็นหยังนั่นผัดนั่นมื้อแลง
โอ้ย อันนี้พัน <laughs> หาซื้อมายาก
โอเค
เอ้ย เดี๋ยวมันเกิดงาม ยามตัดขายจะสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก
นี่แหละเกิดอีกในอาทิตย์หน้า ถ้ามันเกิดเนี่ยสิมาถ่ายให้เบิ่งเนี่ย
เออ ถ้าอาทิตย์หน้ามันถอดยอดก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีก
จ้ะ
อ้าว อันนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อ ยายหมวยสิปลูกก่อน ฮ้อนแดด